ก็สวัสดีครอบครัวเกษตรรับทราบทุกท่านนะครับ ก็ตามคำขอนะครับ ก็วันนี้มาเยี่ยมแปลงป้านวลวันนี้วันที่
สวัสดีค่ะจ้ะวันนี้วันที่สาม
วันที่อะไรครับป้านวล สาม
ธันวา
ธันวานะ
ธันวาแล้ว
ค่ะ
ผมพูดผิดอยู่ตลอดเลยสามพฤศจิกา
สามธันวาค่ะ
ก็แปลงป้านวลเนาะก็คือเป็นแปลงที่
จ้ะ
ผมเข้ามาดูแลเป็นพิเศษแล้วกัน แล้วก็ป้านวลก็อ่ายินยอมเนาะแบบทำตาม
จ้ะ
อ่าเรียกว่า
เต็มเลย
ตาม step ทุก step เนาะนะครับไม่ไม่แม้กระทั่งเรื่องการใส่ปุ๋ย
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ของป้านวลเนี่ยก็คือมีการอะไรครับ มีการ boost ปุ๋ยเนาะ
บูทปุ๋ยใช่ค่ะ
อ่า boost ปุ๋ยต่อเนื่องตอนนั้นกี่วันครั้งนะฮะป้านวล
ตอนแรก ๆ เลยก็คืออาจจะเป็นสิบวันก่อนเนาะ
สิบวันอ่า
แล้วมันปุ๋ยมันหายไง
ปุ๋ยมันหายเนาะ
ก็เลยต้องเพิ่มเป็นเจ็ดวันจ้ะ
อ่า เจ็ดวัน
ก็คือจากสิบวันมาเป็นเจ็ดวัน
อืม ครับ
จ้ะ
เป็นเจ็ดวัน แล้วใส่ต่อเนื่องมากี่ครั้งนะฮะ
จ้ะ ใส่ต่อเนื่องมาหลายครั้งเหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือหนึ่งสองสามสี่น่าจะเป็นสี่ถึงห้าครั้งประมาณจ้ะ
สี่ถึงห้าครั้งเนาะ โอเค เป็นใบใบสุดท้ายด้วยเนาะใบก่อนทำสารด้วยเนาะ
ใบ ใบสุดท้ายจ้ะ
ครับ
คือมันก็จำไม่ค่อยจะเป๊ะเนาะแต่บางทีอืมแต่ก็อยู่ประมาณนั้นแหละจ้ะ
ครับ อืม
จ้ะ
แล้วก็มี
จดไว้
มีแต่คนบอกว่าทำใบสุดท้ายนะครับ เนี่ยครับน้องกล้องใบสุดท้าย
จ้ะ
ใบใหญ่มากเลย
ใบใหญ่มาก แต่ดอกก็ออกปกตินะครับ
อ่าก็กลัวว่าจะออกดอกยากเนาะของป้านวลกังวลไหมครับตอนนั้น
จ้ะกังวลค่ะใช่ค่ะ
กังวลว่าจะออกดอกยากเนาะ
กลัวเหมือนกัน
อ๋ออันนี้มาเต็มแล้ว
จ้ะ
อ่า
อันนี้เดี๋ยวขอให้ผลของการบูตปุ๋ยนะครับอาจารย์
ครับ คือของป้านวลเนี่ยมันจากปีที่แล้วเนาะก็คือมีการใบไหม้แบบเยอะมากเนาะ
ครับ
โอ้เยอะเยอะค่ะ
ป้านวล เพราะว่าใส่แปดยี่สี่ไม่จำไม่ได้ว่ากี่กิโลป้านวลเล่าให้ฟังอยู่
เยอะค่ะ
สามถึงห้ากิโลไหม
ถึงค่ะก็คือแล้วก็ใส่
ต่อต้น ถึงห้ากิโลนะ
ใส่เยอะเลยนะ
ใส่เยอะใส่หลายครั้ง
อ่า
บ่อยค่ะ
ครับแล้วก็วันแรกที่น่าจะมากับน้องก้องมะจำได้ว่า
จ้ะ
มีทั้งขาดซิงค์ด้วย ใบเก่าก็ sunburn ไปเยอะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ใบเขาเรียกว่าอะไรมันมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะฮะ
อืม
ก็เลยได้มาแบบเขาเรียกว่าอะไรก็คือกลัวว่าจะทำรอบใบไม่ทัน
อืม
ก็เลยอุ๊ยแล้วก็แปลงนี้เป็นแปลงดินทรายด้วยเนาะแล้วแล้วช่วงนั้นเราก็มีเครื่องมือในการตรวจอ่าวัดค่าสารละลายในดิน หรือว่าวัดค่าปุ๋ยในดินแล้วกัน ก็พบว่ามันหายนะครับ ใส่ไปประมาณอ่าเจ็ดวันเงี้ยตอนแรกให้ประดวนใส่สิบห้าวันเนาะก็มาตรวจเสร็จปุ๊บ
จ้ะ ใช่ค่ะ
อ้าวมันหายก็เลยปรับรอบมาเป็นสิบวัน
จ้ะ
พอสิบวันก็หายอีก
หายอีก
อ่าหายอีกก็เลยปรับมาเป็นเจ็ดวันมั้งเนาะแล้วก็ช่วงนั้นก็เริ่มตอบสนองขึ้นมาดี
ใช่ค่ะ จ้ะ
ก็เลยอ่ะขอยืนพื้นตรงเนี้ยเจ็ดวันเนี่ยอ่านะต่อเนื่องนะครับจนไม่รู้จำรอบใบไม่ได้เลย
จ้ะ
ของป้านวล
จ้ะครับ
มันออกไปเรื่อยๆ
จ้ะ
เอาเรื่อย
ครับอ่า
เขาออกมาเรื่อยๆแล้วใบก็ใหญ่
ใบใบใหญ่ด้วยอย่างเงี้ยครับ
ใหญ่ขึ้นจ้ะ
อ่า อันนี้ก็คือ ต้นเนี้ย อันนี้ดอกพอต้นแล้วเนาะ
พอแล้วค่ะปานวลพอแล้วจ้ะ
พอแล้วนะครับ มีดอกพอต้นแล้วนะครับ
จ้ะ เดี๋ยวจะเอาออกแล้วจ้ะจะ
ก็ มีมีแต่ออกนี่แต่งออกแล้ว
มี จะจะแต่งออกแล้วค่ะ
เริ่มแต่งออกแล้ว
จ้ะจ้ะ
ไม่แต่งออกหมดเลยนะครับเนี่ย
แต่งออกแล้ว
แต่งแต่งออกแล้วชุดหนึ่งจะแต่งอีกจ้ะ
จะแต่งอีก
เพราะว่ามันมันต้องแต่งอีกจ้ะเอาไว้หมดไม่ได้จ้ะ
อ๋อ ครับ
อัน
มัน
อันนี้
นี้ขาวๆนี่มีการใส่เมนเนอร์ด้วยใช่ไหมครับ
ใส่แล้วค่ะ
อ่า
ใส่ใส่ไมเนอร์ไปแล้วค่ะ
ใส่ไมเนอร์ไปแล้วก็คือต้นไหนที่ดอกพอต้นแล้ว
ใส่ไมเนอร์
นะครับผมก็แนะนำให้ป้านวลใส่ไมเนอร์นะครับเพื่อดอกให้มันให้เขาพัฒนาเร็วขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็สังเกตเนาะมาสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
จ้ะ
ดอกน่าจะเพิ่งแค่เหยียดตีนหนูมั้งนะครับ
อืม
ใช่ใช่
เพิ่งเหยียดตีนหนู เป็นตาปูด้วยตาบวกตาปูบวกเหยียดตีน
ครับผม
จ้ะ
หนู
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ดูตอนนี้มันหัวกำไลไปแล้ว แล้วก็
อืม
จ้ะ
มะเขือพวงเล็กไปแล้ว
มะเขือพวงเล็กแล้วจ้ะ
อ่ะนู่นมะเขือพวงเล็กไปแล้ว
จ้ะ
มีคือพวกเล็กด้วย
อ่ะมะเขือพวงเล็กไปแล้ว แค่ประมาณแค่เจ็ดวันอ่ะเจ็ดวันเนาะครับ
นี่ก็คือหลังจากการบูตปุ๋ยมาคือใบก็พอทำสารใช่ไหมครับ
คือ อ่ะ ใช่ใช่ อันนี้ใบก็คือพอทำสารเลย ก็คือของป้านวลเนี่ยทำสารจำได้ว่า
จ้ะ
ตอนนั้นมันจะติดฝนเนาะให้ป้านวลเลือกสองสองวันคือวันที่สิบเจ็ดกับยี่สิบสอง
จ้ะ
อืม
นะป้านวลก็เลยเลือกยี่สิบสองแต่ว่ามันติดอะไรสักอย่างนึงแหละ
จ้ะ จ้ะ ก็เลยเลื่อนไปยี่สิบสาม
ก็เลย ก็เลือกเป็นยี่สิบสาม
จ้ะ
ก็เป็นวันวันหยุดเนาะวันปีวันปียะด้วยอ่ะยี่สิบสามตุลา
จ้ะ จ้ะ
อืม
พอยี่สิบสามตุลาแล้วป้านวลก็ลงสาร
จ้ะ
แล้วก็มีแบบว่า เอ๊ะจะกัก เห็นใบดำดำตันแล้ว
จะเอาอย่างเดียวเลย
จะเอาอย่างเดียวเลย
เออ
วันนวลถ่ายรูปให้ดู จานมันตันแล้วนะ มันตันแล้ว ก็เลยบอกว่ายังไงวะดวน
อาจารย์บอกยัง
ยัง
อ่ะยังก็ยัง
ยังก็ยัง
อืมอืมแต่ใจป้านะว่าได้ไงแต่จริง
เออ
ๆ แล้วคือมันไม่ได้อะ
ครับ อืมเนาะก็มีการแบบน่าจะยื้อกันอยู่สักเกือบอาทิตย์เนาะ
จ้ะ
ครับบอกว่ามันยังดำตันไม่จริงอย่างเงี้ย ก็เลย
ต้องรอกระดกก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ก็ก็กลัวปัญหาว่าถ้าดำตันไม่จริงเราจะกักศกนานขึ้น
จ้ะ
แล้วมันจะได้ไม่ไม่ค่อยได้ดอกเต็มที่นะ
จ้ะ
ก็เลยของมนวลก็เลยได้กักวันที่เท่าไหร่นะฮะ
เอ่อวันที่สิบเดือนพฤศจิกายน
พฤศจิกายนวันที่สิบเนาะ
ให้น้ำวันสุดท้าย
อ่ะให้น้ำวันสุดท้ายวันที่สิบ
จะให้น้ำวันสุดท้ายวันที่สิบ
ครับ
แล้วก็วันที่สิบหก
อ่ะ
เปิดน้ำเลยหนึ่งชั่วโมงห้านาที
ครับ ของป้านวลโดนฝนกับเขาไหมนี่ วันที่สิบสี่สิบเจ็ด
มันมันมันก็โดนนะ แต่ว่าคือมันมันไม่หนักมันแค่ปล่อยๆ แล้วก็นิดนิดจ้ะ
อืม ปล่อยปลอยนิดนิดเนาะ
จ้ะมันไม่มันไม่เยอะค่ะ
ครับไม่เยอะ อ่า โอเคนะครับ ก็ <coughs> ไม่โดนฝนป้านวลก็เลย ถามว่าจะเข้าน้ำได้หรือยัง
ใช่ค่ะ
ใบใบสลดไหม
ไม่เลยค่ะ
ไม่สลดเนาะ
ไม่ไม่มีสลดเลยใบแบบ
ไม่มีสลดเลย เออ จะเข้าน้ำได้หรือยัง จะเข้าน้ำได้หรือยังบอกเขายัง
เออ
ก็ยื้อกันจนถึงวันที่เท่าไหร่นะสิบ
จ้ะ สิบหก
สิบหกใช่ไหม
จ้ะ
สิบหก
สิบหกเดือนพฤศจิกา
ก็เท่ากับว่ากักน้ำไปวันที่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้ากักน้ำไปแค่ห้าวัน
จ้ะ
กักน้ำห้าวัน
อ่า เพราะว่ามาเข้าน้ำวันที่สิบหก
ใช่ค่ะ สิบหก
จากกักไปห้าวัน
หนึ่งชั่วโมงห้านาทีวันวันแรกเลย
อ๋อ วันแรกหนึ่งชั่วโมง
ห้านาที
ครับ
วันที่สองวันที่สิบเจ็ดสี่สิบนาที
วันถัดมาอีกสี่สิบนาที
และจ้ะแล้วก็เอ่อพอตอนวันที่ใช้สี่สิบนาทีวันที่สิบเจ็ด
อืม
พอสี่โมงเย็นก็เปิดตาดอกใช้
เปิดตาดอก
ไซโต
ครับ
อืม
อ๋อ ไซโตไคนินของเกษตรรับทราบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ใช้ไซโต แล้วก็ชุดสามเกลอ
สามเกลอโอเค
จ้ะ แล้วก็ปุ๋ยเอ่อสิบห้าสิบสองสิบเจ็ด
สิบห้าสิบสองสิบเจ็ด
จ้ะ
โอเค ตามที่อาจารย์โรจน์แนะนำเนาะ
ค่ะ อยากลองดูว่ามันจะเป็นยังไง
อยากลองดู แล้วลองแล้วเป็นยังไงครับ
ลองแล้วก็ <laughs> ได้สมใจอยู่
สมใจ <laughs> โอเคสมใจเนาะ
เออค่อน ค่อนข้างที่จะ
อ่า
ดอกเยอะอยู่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแต่งยังไงยังไงก็ต้องแต่งเนี่ยอืม
อ่ะ แล้วก็มันก็มาเรื่อยๆเนาะจนถึงประมาณช่วงวันที่วันที่เท่าไหร่นะ
จ้ะ
ที่ว่ามันมีเฮดลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มันมีบางต้นที่ให้ประนวลกักโศก
อืม
เนาะที่ว่าดอกดอกมันยังพัฒนาไม่ทันเพื่อน
ใช่ค่ะ จ้ะ
ก็ช่วงนั้นกักไปกี่วันนะพี่นวล
กักไปสองวัน
กักไปสองวัน แล้วก็มาเข้าน้ำเนาะ
เข้าน้ำปกติจ้ะ
โอเค ทีนี้หลังจากวันนั้นมาเนี่ยครับ ปัญหาที่พบน้องก็เห็นไหม
นะครับที่พบอ่ะ
จ้ะ
อ่ะปัญหาที่พบ
ใช่ค่ะ คือดอกมันแห้ง
จาก จากความชื้นหายตอนนี้ความชื้นหายครับอ่ะ
อืม
ดอกแห้งเนาะ
ครับ
แห้ง
นะครับ
ป้าเปลี่ยนการให้น้ำ
ครับ
คือขอเลือกเป็นเก้าโมงครึ่งจ้ะ
ครับ
อ่า
แซมแซม
และจะลดอีกทีก็บ่ายสอง
อืม
จ้ะจะลองดู
ก็คือลดแบบรักษาความชื้นไว้เนาะ
ใช่ค่ะคือ
นะครับจากที่
อ่ะให้ผลของการลดแบบนี้คืออะไรอาจารย์
คือที่ดูในแอปมันมันความชื้นมันจะตกช่วงความชื้นจะตก อย่างที่นี่เนาะ
เพราะคนส่วนใหญ่ก็จะฝ่อกันเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ
ฝ่อครับแถวแถวแกลงก็โทรมาก็บอกว่าฝ่อไปแล้ว
ช่วงเวลานี้ อืม
ครับฝ่อไปเหมือนกัน
แล้วก็ปัจจัยของการฝ่อก็จะมีเรื่องความชื้นเนี่ยเป็นหลักเลยใช่ไหม
ใช่ <coughs> เนี่ยตอนนี้ความชื้นเนี่ยสิบโมงเหลือห้าสิบสี่แล้วนะฮะ
อืมอ่ะ
เหลือห้าสิบสี่อะ แล้วก็สิบเอ็ดโมงจะลดลงแล้วฮะ
อืมอ่าลดลงเรื่อยๆแล้ว
อะเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเห็นไหมน้องกองหลายชั่วโมงนะอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ย
ครับ อืม
อะ
ความชื้นจะ
ตัวความชื้นจะ
จะต่ำ
ตามลง
อืม
ดัชนี UV ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดแล้ว
อ่า
อ่า
อันนี้เหลือห้าสิบแล้วทีนี้
ครับ แล้วเที่ยงเนี่ยขึ้นเก้าเลยเนี่ยฮะ UV เต็มเลย
อืม ครับ
นะสามสิบเอ็ดแล้วเหลือห้าสิบเอง
ครับ
เนี่ยที่เขาเป็น sunburn กันเยอะๆเนี่ยฮะช่วงเนี้ยแล้วก็บ่ายโมงสามสิบสอง
อืม
UV ลดลงฮะแต่ความชื้นหายไปอีกแล้ว
อืม โอ้โห
สี่สิบแปดอย่างเงี้ยบ่ายสองเนี่ยสามสิบสอง
ลดลงเรื่อยๆเลย
อ่าแต่ความชื้นหายเห็นไหมฮะ
ครับ
ช่วงบ่ายสองเนี่ย ก็เลยที่ว่าแนะนำให้ประนวลอ่า
อืม ไม่โฟกัสเนาะ
มันไม่โฟกัสนะ แสงมันสะท้อนด้วยโอเค
โอเคโฟกัสแล้ว
ใช่
ครับผมต่อเลยครับ
อ่า เนี่ยสี่สิบหกสี่เจ็ดอะเห็นไหม
ครับ
บ่ายสามเริ่มขึ้นละ
อืม
อ่าเริ่มขึ้นเห็นไหมสี่โมงเย็นเนี่ยครับห้า
อันนี้ อ๋อ โอเค อืม
ห้าโมงเย็นเริ่มขึ้นแล้วหกสิบเอ็ดแล้วเห็นไหมช่วงหกโมงหกสิบแปดแล้วนะ
ครับ ครับ
ครับทุ่มหนึ่งหกสิบแปดแล้วสองทุ่มเจ็ดสิบเนี่ยครับมันจะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจนถึงสี่ทุ่มอุณหภูมิลดลงเห็นไหมความชื้นสัมผัสจะสูงขึ้น
อืม ครับ
นะครับขึ้นเจ็ดสิบกว่าเลยถึงเที่ยงคืนวันนี้เจ็ดสิบกว่า แต่เมื่อสามสี่วันที่แล้วเนี่ย มันจะขึ้นไปแตะแปดสิบเก้าสิบ
อืม
ครับช่วงกลางคืน เพราะว่าลมลมลมเขาเรียกว่าลมทะเลพัดพัดกลับ
อ๋อ
อืม
ครับความชื้นสูงแล้วก็ก็เลยแนะนำว่า ช่วงเช้าความชื้นยังยังเหลืออยู่เนี่ย <coughs> เพราะว่าถ้าเราลดน้ำปุ๊บเนี่ย มันจะตกโซนสีเขียวที่
ช่วงเช้าคือช่วงมากี่โมงครับอาจารย์
ช่วงเจ็ดเจ็ดโมงเจ็ดโมง
ที่ยังไม่ควรรดน้ำ เอ่อช่วงเจ็ดโมงคือยังไม่ควรรดน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะว่าของของมนวลมีต้นที่ดันดันน้ำช่วงเช้าอยู่ก็
อืม
เห็นแหลมแหลม
ใช่ค่ะมันมันเหมือน
ครับมันจะเริ่มแหลมแหลมแล้วตอนเนี้ย
อืม
อ่าเหมือนกับตอนแรกเหมือนต้นมูเนาะเห็นเหมือนฟอร์มดอกชัดๆแหละ
จ้ะ จ้ะ
แต่เอาไปมาแหลม
เป็นแหลม
เออ เป็นแหลม
จ้ะ
เดี๋ยวเราเดินไปดูต้นมูก็ได้ครับ ส่วนต้นนี้โอเค ต้นนี้ใส่ไมเนอร์ไปแล้วเนาะ
ใส่ไปแล้วค่ะ ใส่ไมเนอร์ไปแล้วจ้ะ
อ่า คือไมเนอร์มันมีเขาเรียกตัวแคลเซียมเนาะนะครับแคลเซียมเนี่ยเวลาที่มันมันจะไปกับท่อน้ำ
ครับ
เนี่ยช่วงที่เนี่ยมันเริ่มมีมีพื้นที่ผิวแบบนี้น้องกองเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเขาจะคลายเริ่มคลายน้ำได้แล้ว
อืม
อ่ามันจะเริ่มคลายน้ำได้เนี่ย
ครับ
อ่ามันจะดึงแคลเซียมแคลเซียมมันจะมากับท่อน้ำแล้วจะทำให้ตัวดอกเนี่ยพัฒนาดี
อ๋อคือต้องใส่ระยะประมาณนี้เนาะ
ครับ ใช่ใส่ประมาณเนี้ยครับอ่าต้นที่คิดว่าโอเคเขาไม่เปลี่ยนใจแล้วแหละอ่าได้ดอกชัวร์ๆก็จะก็จะเริ่มใส่
ครับผม อืม
เนาะ
จะเริ่มใช้ไมไมเนอร์ เพราะว่าเรา
เออของ
อืม
ลุงจิ๋มเปลี่ยนชอบเปลี่ยนชื่อมัน
ลุงก็เขาตั้งชื่อให้
ตั้งชื่อให้
อืม
ลุงจิ๋มเรียกว่าอะไรนะ
เขาบอก ใครจะเรียกไมเนอร์ก็เรียกไป แต่สำหรับพี่พี่ขอเรียกเทอร์โบก็แล้วกันอ้าวทำไมอ่ะพี่อ้าวก็มันกินเร็วมันทันใจเขาบอก
เทอร์โบแล้วกัน อ๋อทันใจ
มันเห็นผลเร็วอะ
อ๋อ
ตามใจนะเขาบอก
เห็นผลอะไรบ้างครับสำหรับตัวเทอร์โบ
ก็คือที่ที่เห็นเห็นคือดอกมันขยายมันมันโตขึ้น
ตัวไมเนอร์ ครับ
จ้ะ
โตเร็วเนาะ
ดอกดอกมันโตเร็วแล้วก็
อ่า
มัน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 ไวคือการไวอย่างเช่น สมมุติว่าวันนี้เราเห็นเป็นตะปูตะปาใช่ไหมมันก็จะขึ้นเป็นแบบ
อืม
เหยียบตีนหนูอะไรไปเลยโดยที่ระยะเวลาแบบ
อืม ครับ
น้อยมากเงี้ยอืมวันสองวันก็ไปแล้วเงี้ย
อืม
อ๋อคือมีการพัฒนาดอกที่ดี
จำ เอ่อ
ใช่ค่ะ
จำได้ว่าช่วงก่อนกักโศกมั้งน้องกล้องที่ว่าเอ่อ
ครับ
pH ในดินของป้านวลอะ pH ตกมากเลยเพราะใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยต่อเนื่องมารู้สึกว่าสี่รอบมั้ง
ใช่ใช่ ใช่
ใช่ไหม
จ้ะก็คือประมาณนั้นแหละสี่ก็ห้าเนี่ยแหละ
อ่า แล้วก็ pH ตกอยู่ที่สามจุดแปดหรืออะไรเงี้ย ก็เลยตกใจ
แท
กลัวกลัวว่าเราห่วงแต่ดอกแล้ว เดี๋ยวต้นจะไม่รอด
ครับ
จ้ะ
ก็เลยให้ป้านวลใส่
ใส่ไมเนอร์ไป
ไมเนอร์ใช่ไหม
จ้ะ
ตอนนั้นใส่กี่กิโลนะฮะ
สองกิโลบางต้นก็สองกิโลกว่า
อันนี้ต้นหกปีเนาะ
จ้ะ
สองกิโลถึงสองกิโลกว่า
สองกิโลอืม
อ่า แล้วก็
สองกิโลกว่า แต่โดยโดยมากมันมันจะไม่สองกิโลหรอกมันจะเป็นกว่าแหละ เพราะว่า
กว่า
มือหนักไง
มือหนัก
ใช่และอีกอย่างเราเป็นคนไทยเราชอบแถมเนี่ยเออ
อ่า อ๋อ ช่วงที่ช่วงนั้นที่ว่าใส่ปุ๋ยไอ้นั้นด้วยเนาะที่ว่าผสมเองอะที่ให้ลุงจิมผสม
ใช่ค่ะผสมเองก็คือปุ๋ยเก้ายี่สิบสามสามสิบหรือยังไง
เก้ายี่สามสามสิบ
ใช่ไหมถ้าถ้าจำไม่สูตรไม่ผิดนะจ๊ะ
อ่า อ่าที่ว่าใช้ปุ๋ยแดบเนาะสิบแปดสิบหกศูนย์
จ้า ใช่ค่ะ
หนึ่งกระสอบ แล้วก็ตัว
เอามาผสมเอง
ศูนย์ศูนย์หกสิบอีกหนึ่งกระสอบผสมเอง
จ้ะ จ้ะ
เอ๊ะเราใส่ปุ๋ยก่อนหรือใส่ไมเนอร์ก่อนตอนนั้น
ใส่ปุ๋ยก่อนหรือใส่ไม่เนี่ยปุ๋ยก่อน
ปุ๋ยก่อนเนาะ ปุ๋ยก่อนนะ
ปุ๋ยก่อน
อ่าแล้วพอมาวัดค่า pH มัน <coughs> มันมันลงต่ำ
มันลงต่ำ
อ่า ก็เลยตัดสินใจให้ป้านวลแบบ
ก่อนทำสารก็
ก่อนทำสาร
ไมเนอร์เลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมจำได้ว่าใส่ไมเนอร์ก่อนเออเดี๋ยวไปเปิดดูเปิดดูในในสมุดดีกว่าโอเค
จ้ะเดี๋ยวไปดูในสมุดแล้วกันจ้ะแต่แต่จดไว้อยู่จดจดไว้ทุก
อ่า ครับ อ่า
ทุกอย่าง
จดไว้ทุกอย่างเนี่ยนี่คือข้อดีนะ ข้อดีไม่ต้องมาถกเถียงกัน
จ้ะ
จดไว้ทุกอย่าง
จดไว้จ้ะจดจดลงข้อมูลไว้หมดเลยจ้ะ
โอเค
ทำอะไรแต่ละวันแต่ละวันก็ลงไว้ค่ะ ข้อมูล
ครับลงไว้เนาะ
จ้ะ
ก็หลังจากใส่ตัวไมเนอร์ไปก็รู้สึกว่าลุงจิมบอกว่ามันอะไรนะ ที่ว่า
มันมันพัฒนาการเร็วขึ้น
อ่าที่ว่าวันนั้นก็เลยเปลี่ยนชื่อให้เป็นไอเทอร์โบอ่ะ
เป็นเทอร์โบ
ก็คือจำได้เล่าให้ฟังคร่าวๆ คือใบ ใบมันเข้มเร็วปะ
เข้มเร็ว จริงไอ้เรื่องใบเข้มเร็วเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นเจอแบบหลังจากใส่ปุ๊บอะไรไม่ไม่นานใบก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลง มันจะเขียวแล้วก็เข้มแบบ
เนาะ เพราะว่าทำสารเราทำสารเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ไมเนอร์ ใช่ไหมครับ ใส่ไมเนอร์ ใบมันก็เลยหลังจากเพสลาดก็คือเพราะเอาเพสลาดแก่เร็วขึ้น
แก่เร็วขึ้น มันแก่เร็วจ้ะ
เพราะว่าของป้านวลก็คือดอกพอพอมันแก่เร็วขึ้น ดอกมันก็เลยเป็นผลที่ว่าดอกมาก่อน
มาเร็ว
ก่อนกากโศกปะ
ใช่มันมาก่อนกับไอ้ต้น มันมีอยู่บางบางต้นมันไม่ได้ทุกต้น แต่มันมีมาเป็นบางต้น
อืม อืม
เออกักโศกยังเพิ่งจะเริ่มกัก มันก็เป็นตาปูตาปามา แต่ว่าในเมื่อเรากักไปแล้วเราก็ต้องกักต่อไป
อืม
แล้วหลังจากนั้นเสร็จยังไม่ทันถึงเวลาเลย มันมันเหยียดตีหนูแล้วอะ
อืม ยังไม่ไม่ทันได้เข้าน้ำมั้ง
ยังไม่ทันได้เข้าน้ำเลยมันเหยียดตีนหนูแล้วอะเออ
เออแล้วเหยียดตีนหนู อ่า ก็คือถ้าสังเกตดูคือทำสารยี่สามเนาะ
จ้ะ
แล้วเรามาเริ่ม <coughs> เริ่มกักน้ำวันที่สิบ แต่ว่าฟฟอร์มดอกมาก่อน ก็แสดงว่าทำสารไปแค่กี่วันเอง
ไม่ถึงเดือน ใช่ไหมอาจารย์
ไม่ถึงเดือน ผมว่า ไม่ถึงสองสัปดาห์ด้วยซ้ำ
อืม
ประมาณเออเกือบเกือบสองสัปดาห์เพราะว่ายี่สามถึงสิ้นเดือนมันก็คือหนึ่งสัปดาห์ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็เรามาเป็นวันที่สิบสองสัปดาห์
อืม
สองสัปดาห์หลังทำสารประมาณสิบสิบสี่วันสิบห้าวัน
สองสัปดาห์หลังทำสารคือได้ดอกนะได้
ใช่ดอกดอกเริ่มเดิน
อืม
ดอกเริ่มเดิน
ดอกเริ่มเดิน
อาของประนวลก็เลยแบบว่าแปลกใจตรงที่ว่าเคสมันเร็ว ใส่ตัวไมเนอร์แล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรมันเร็ว
เร็วไปหมดทุกอย่าง
มันมันมันเร็วจนลุงเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อให้อ่ะเออลุงบอกเฮ้ย
ไอเทอร์โบนะ
ไม่ได้แล้ว
เออ
ก็เรียกเขา
มีกิ่งแต่งออกแล้วนะ
เรียกว่าเทอร์โบถามอะไรเทอร์โบของพี่อะไรเนี่ย เขาบอก
อืม
เอ้าก็ไอถุงขาวๆไงพี่เขาเรียกไมเนอร์
ครับ
อืม
จำไม่ขึ้นใจไมเนอร์ไมเนอร์เขาเรียกไมเนอร์พี่ไม่ใช่เทอร์โบเขาบอก แต่พี่จะเรียกเทอร์โบเขาบอกอ่ะก็แล้วแต่ก็เลยปล่อยเข้าไป
อ๋อ อืม อ่ะปกติที่หวานหวานยังไงครับ
ตา มา
อันนี้คือดอกเต็มต้น
ดอกเต็มต้นพอแล้วค่ะ
ใช่ไหมครับ อ๋อคือดอกว่าครับ
อ่า
เนี่ยเท่าหนึ่งกิโลจ้ะ
เออ อืม
ตัวนี้ใส่สองกะลาก็สองกิโล ใช่ใช่
จ้ะ หว่านแบบไหนก็
ลองลองลองหว่านดูก่อนก็ได้ครับว่าว่ามันจะได้ทั่วหรือเปล่าเนาะ
เอ่อผู้เชี่ยวชาญจ้ะ
ผู้เชี่ยวชาญในการหว่าน
ใช่ลุงก็ชอบ เขามีความสุขก็ได้ใช้
เห็นป้าดวนบอกว่าลุงจิมอยากหว่านเทอร์โบตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
แล้ว ใจเขาอยากไปแล้วนะ
ใจอยากหว่านแล้ว
จากหวาน
อืม
อ๋อนี่หวานให้ทั่วทรงพุ่มเลย
คือ แล้วจ้ะเขาจะหว่านทั่วเลยแต่ตามเนี้ยเขาเขาจะสอนด้วยว่าต้องหว่านแบบนี้แบบนี้นะอืม
อืม
ป้าก็เรียนรู้ไปจากลุงนั่นแหละลุงก็สอนให้หว่านแบบนี้แบบนี้
อืม
อืมเขาทำเขาก็มีความสุขของเขานะ
อันนี้กะลาแรกไป
จ้ะ
โอเค
ตอนแรกหวานไปปลายๆก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถ้าจะเขาจะไปเงี้ยแบบจะไม่ค่อยแล้วเขาก็จะซ้ำ
อืม
เขาเขาจะดูว่าตรงไหนไม่ไม่ค่อยโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทั่วก็ซ้ำ
อืม
ใช่เขาก็จะซ้ำเอ่อวิธีการใช้ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่แต่เทคนิคของลุงเขาเป็นอย่างนี้จ้ะ
อืม ครับ
คือทำแบบหวานแบบไหนก็ได้ ถ้าทำแล้วมีความสุขอะเออแล้ว
อืม
เออขอให้ทั่วเขาบอกว่าพยายามให้ทั่ว จะหวานกี่รอบก็ช่างขอให้ทั่วจ้ะ
ครับ
อย่างต้นเนี้ยป้าขอเป็นสองกิโลครึ่ง
อืมสองกิโลครึ่ง
จ้ะ จ้ะเพราะมันมีต้นเล็กต้นใหญ่เราก็ดูไปตามต้นว่า
เพราะว่าโคกทรงพุ่มมันใหญ่เนอะโคกมันใหญ่
ควร ใช่ค่ะ คือดูไปตามตามต้นว่าต้นใหญ่หรือต้นเล็กเงี้ย แต่ต้นเล็กเราก็ยึดอยู่ที่สองกิโลมันก็จะพอดีจ้ะ
อืม
แต่แบบเนี้ยป้าให้สองกิโลครึ่ง
สองกิโลครึ่ง
จ้ะแล้วก็ไม่ต้องถามลุงว่าลุงเขาก็คิดอย่างนั้นเหมือนป้าแหละอืม
ครับ โอเค
ประมาณนั้นแหละจ้ะเขาจะดูปุ๊บเขาก็จะเออนี่แหละ เราเป็นคนไทยไง
โอเค
จ้ะเราต้องแถมจ้ะ
ต้องแถมนิดนึง
จ้ะต้องแถม
อ่า
เหมือนอาจารย์รถ
ชอบแถม
แถมแถมให้ป้านวลก็คือความรู้หลากหลาย
อืม
เกษตรรับทราบมาให้เยอะจ้ะ
ครับ
นะครับ
ให้เยอะมากจ้ะ
อันนี้ก็หวานเนาะ แล้วก็ช่วงบ่ายก็ตีน้ำอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจ้ะ
โอเค
เดี๋ยวก็ตีน้ำอีก
อืม
จ้ะ
ก็ลองลองเปลี่ยนดู เพราะว่าดอกน่าจะไม่ไม่ขยับแล้วน้องกล้องก็คือ เหมือนเหมือนเมื่อเช้าก็คุยกับพี่กบ
เออ
อ่า ที่อยู่วังจันทร์เนาะแปลงใหญ่วังจันทร์ก็ เออแกก็มีแกวันนั้นไปหาแกก่อนก่อนที่จะไป ก่อนที่จะไปอะไรนะประจวบใช่ไหม
อ่าประจวบ
อ่า ก็ไปหาแกแล้วก็ วันนั้นแกบอกว่าเห็นดอกนะ เห็นดอกมา แต่ว่า แต่ว่าหลังเขาบอกว่าหลังจากอาจารย์กลับอะดอกมันกลับไปด้วย
อ๋อ
<laughs> มันกลับเข้าต้นไปด้วย
อ่า
คือหายอะ
ครับ
อ่าน้องกล้องหายก็คือเจอสภาพเดียวกันเลย
ก็คือว่าช่วงความชื้นต่
ใช่ใช่ความช่วงความความชื้นต่ำแล้วก็อุณหภูมิขึ้นสูง แต่ของแกติดสถานีอากาศนะ
ำอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมีภาพอยู่ เมื่อเมื่อเช้าถ่ายถ่ายกับแกไว้อยู่ ก็เลยเอาตัวละตาราง VPD ให้แกพอดดูว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรออะไรเงี้ย เนี่ยมันเริ่มไม่ได้ได้ใบเนี่ย
ครับ
เนี่ยเริ่มได้เริ่มจะได้ใบ
จ้ะ ใช่
อันนี้คือการลดตอนเช้าใช่ไหมครับอันนี้
ลดตอนเช้า
ใช่ค่ะ
อันนี้การลดตอนเช้าจะได้ใบแบบนี้
จ้ะ จ้ะ
ส่วนใหญ่เลย ถ้าเป็นสากลเนี่ยก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ คือเอ่อการไล่ระดับความชื้นของ
อ๋อ
พื้นที่ครับ
ตาราง VPD เขาใช้ทั่วโลกครับ
อืม
เขาใช้กันทั่วโลกเนาะ แล้วก็โดยเฉพาะคนที่ทำแบบเขาเรียกว่าทำในโรงเรือน
ครับ
เขาจะมีเครื่องมีเซ็นเซอร์เลยนะเขามีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิวัดวัดความชื้นวัดอะไรทุกอย่าง ความชื้นตกค่า VPD อ่าเริ่มเริ่มไม่ไม่ไม่เป็นเป็นประโยชน์กับพืช
ครับ
ระบบอัตโนมัติก็คือทำงานเลย สเปรย์สเปรย์เสร็จปุ๊บจับความชื้นความชื้นได้ปุ๊บ
อืม
ก็คือตัดตัดเสร็จปุ๊บอีกหนึ่งชั่วโมงมาลดอีกเขาเขาสเปรย์ต่อ
อืม
อันนั้นคือคือในโรงเรือนนะ
อืม
แต่เพียงแค่ว่าในกลางแจ้งเราแบบเนี้ยเราทำไม่ได้
อืม
แต่เพียงแค่ว่าถึงจะทำได้ไม่เข้าเส้นยังไง แต่เราก็พยายามจะปรับ เหมือนเราลดน้ำเนี่ยเห็นน้องก็เดินเข้ามาในทรงพุ่มนะ
ครับ
เราก็รู้สึกเย็นดี
รู้สึกเย็นแล้ว
ครับ รู้สึกเย็นแล้วก็เพราะว่าอ่าพืชมันเริ่มมันเริ่มคลายน้ำได้เนาะว่าเราให้น้ำไปครับ มันจะเป็นการรักษาอุณหภูมิ
ครับ
ในทรงพุ่ม ตัววัดอุณหภูมิ อาจารย์โรจน์แจกไปหมดแล้วผมเลยเลยไม่ได้ถือมา
อืม
<laughs> ไม่ได้ถือมาต้องถือมาเดี๋ยวมาวัดอุณหภูมิวัดความชื้นดูในทรงพุ่มเนาะต้นนี้ก็พอต้นแล้วเนาะป้านวล
พอแล้วจ้ะพอ
พอแล้วอ่า
เป็นอาจารย์ช่วยสรุปหน่อยได้ไหมครับว่า เอ่อการที่ การรดน้ำตอนเนี้ยผมมันมีผลยังไงต่อว่าทำให้ดอกไม่ฝ่อครับ
ครับ คือหลังจากที่อย่างอย่างเช็คหลาย ๆ จุดดูเนาะก็คือคนที่ขึ้นน้ำสามวันต่อเนื่อง ดอกรุ่นน้องก็ฝ่อ
จ้ะ
นะครับ ของป้านวลลดวันเว้นวัน ก็ฝ่อแล้วก็เมื่อวานก็เข้ามาดูว่าทรงพุ่มก็ชื้นอยู่นะ
อือฮึ
มันอาการฝ่อมันคล้าย ๆ อาการขาดน้ำแต่ก็เลยเช็คดูว่า เอ๊ะ มันจะขาดน้ำได้ไงทั้งทั้งที่น้ำเราให้เป็นปกติอยู่อย่างเงี้ยครับอ่าคิดว่าน้ำพอก็เลยคิดว่ามันเหลือปัจจัยเดียวแหละที่ที่ว่าแต่ละที่มีเหมือนกันก็คือความชื้นตก
อืม ความชื้นตก
ช่วงช่วงอุณหภูมิขึ้นขึ้นสูง
อ่า
ครับก็เลยเชื่อเชื่อว่าลองปรับดูไหมนะครับ เพราะไหนๆแล้วมันก็ไม่ไม่ขยับอยู่แล้วอะ
อืม
เออทำแบบเดิมมันไม่ขยับ เราก็เลยคิดว่าเอองั้นลองทำแบบใหม่ดูก็คือ ลองเข้าน้ำสักสองรอบ ช่วงสายๆมาคือความชื้นเริ่มตกกว่า 65 ปุ๊บเนี่ยเข้าน้ำ
อืม
อ่าเข้าน้ำไปรอบหนึ่งเพื่อรักษายืนยาวไว้หน่อยเผื่อดอกมันมา แล้วก็ช่วงบ่ายเจอหนักๆอีกโหดๆอีกก็เอาอีกรอบหนึ่ง
อืม
อ่าเพื่อแบบว่าไอ้ที่มันออกมาแล้วอะเรายังก็ยังอยากจะรักษามันไว้อยู่
อ่าการรดน้ำสองรอบ
แล้วขอประนวนว่าเฮ้ยประนวนทำแบบเนี้ย ทุกวันในช่วงนี้ไปก่อน
อืม
จ้ะ
อ่าในช่วงนี้ไปก่อน
อ๋อจากแต่ก่อนเนี่ยเคยลดอยู่
ของป้านวลลด
ที่กี่นาทีครับผม
ช่วงเช้าสามสิบนาที
ช่วงเช้าสามสิบนาที
ช่วงเช้าเลยใช่ไหม
จ้ะ
แต่ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะหลังหลังกักส่งมาเห็นป้านวลบอกว่าขึ้นน้ำ
เอ่อติด
ทุกวันปะ
ใช่หลังกักส่งมาคือเอ่อวัน
ที่ว่าวันแรกชั่วโมงกว่าๆอ่า
วันแรกชั่วโมงห้านาที วันที่สองสี่สิบนาที
อ่า
วันที่สามหยุด
หยุด
และหลังจากนั้นเสร็จก็สามสิบนาทีทุกวันเลย
ทุกวัน อ่า
จนกระทั่งมาถึง
ช่วงวันที่ยี่สิบห้ามั้ง
เดี๋ยวนะขอขอใช้เป็นวันที่ เป็นวันที่เออประมาณยี่สิบห้าแล้วก็หยุด
อ่า
หนึ่งวัน แล้วก็หลังจากนั้นเสร็จก็ให้มาอีกสามสิบนาที
อืม
แล้วก็หยุดไปเมื่อวาน
ก็มีปะทะหนาวช่วงวันที่ยี่สิบเก้า
จ้ะ
อ่าที่ว่า
หยุดไปเมื่อวาน แล้วก็วันนี้ก็เริ่มให้ให้อีกตามเวลาที่อาจารย์แนะนำมาก็คือเก้าโมงครึ่ง
อ่า อืม เก้าโมงครึ่ง
จ้ะแล้วก็อีกทีก็บ่ายสองโมง
ครับ อีกทีบ่ายสองโมง
จ้ะ
อืม คือช่วงประมาณอ่ะช่วงประมาณสักเก้าโมง
ใช่
แต่ช่วงสายๆไปจนถึงว่าบ่ายสามใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับพื้นที่เนี้ยมันเริ่มความชื้นลดช่วงช่วงเก้าโมงจะเข้าสิบโมงเหมือนที่เราเปิดดูเมื่อกี้
อืม
ตอนสิบโมงความชื้นเหลือเท่าไหร่ห้าสิบห้าสิบกว่าๆแล้วมันมันมันต่ำกว่าต่ำกว่าหกสิบห้าแล้ว
อืม
พอเราลดปุ๊บเดี๋ยวสักความสภาพความชื้นในทรงพุ่มเนี่ยมันจะเริ่มเริ่มเริ่มชื้นขึ้นแล้ว
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับเพื่อเป็นการรักษาความชื้นในทรงพุ่ม เราก็อยากจะให้ดอกมันเดินเนาะไม่งั้นไอ้รุ่นเนี้ยมันก็พัฒนาไปก่อนเพื่อนแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
อืม
เออ
และไอ้นั่นก็ยังไม่มาอย่างเงี้ยจ้ะ
เออสำหรับต้นที่ยังยังได้ไม่เต็มต้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ผมที่แก้ไขฮะ
แต่ต้นนี้ อ่าแต่ต้นนี้มันเต็มแล้ว
เต็มแล้วพอแล้ว